ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งเข้าไปซื้อยาแต่กลับถูกพระไล่ออกจากร้านต่อหน้าทุกคน สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ทั้งเมืองต้องสั่นสะเทือน ใครกันแน่ที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้จีวร และวิดีโอลับอะไรที่ทำให้ทั้งระบบสั่นคลอน ความจริงที่คุณไม่เคยเห็นกำลังจะถูกเปิดเผยตรงหน้า แน่นอนนี่คือประโยคที่คุณให้ไว้แปลเป็นภาษาไทยอย่างถูกต้องและเป็นธรรมชาติ ท้องฟ้าเหนือร้านขายยาในยามบ่ายเต็มไปด้วยเมฆสีเทา ลมพัดเบาๆพาเอากลิ่นยาและกลิ่นฝุ่นจากถนนลอยมาแตะจมูก เสียงกระดิ่งประตูดังขึ้นเมื่อหญิงสาวก้าวเข้าไปในร้าน เธอดูอ่อนแรงมือหนึ่งจับที่ท้องอีกมือพยายามพยุงตัวกับชั้นวางยา แววตาเธอเต็มไปด้วยความกังวล พนักงานที่เคาน์เตอร์หันมามองแต่ยังไม่ได้พูดอะไร ทันใดนั้นประตูร้านเปิดออกอีกครั้ง พระรูปหนึ่งเดินเข้ามาใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและเยือกเย็น เขาก้าวเข้ามาใกล้หญิงสาวอย่างรวดเร็ว เสียงสวดเบาๆดังแผ่วจากริมฝีปากเขา หญิงสาวถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่พระกลับยื่นมือออกไปคว้าแขนเธอ ออกไป เสียงของเขาเย็นชา เธอสั่นและพยายามดึงตัวออก ลูกค้าที่อยู่ในร้านเริ่มหันมอง ความเงียบปกคลุมไปทั่ว หญิงสาวส่งเสียงร้อง และทันใดนั้นประตูร้านก็เปิดอีกครั้ง ชายคนหนึ่งพุ่งเข้ามา ใบหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกใจและโกรธจัด เขาคว้าตัวหญิงสาวมากอดแน่น สายตาจ้องมองพระรูปนั้นอย่างไม่ละสายตา คุณทำอะไรกับภรรยาผม พระยืนเงียบแต่มือยังไม่ลดลง ผู้ชายคนนั้นรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขากดหมายเลขตำรวจด้วยมือที่สั่น ในร้านเงียบราวกับไม่มีใครหายใจ ทุกคนต่างจ้องไปที่พระรูปนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เสียงไซเรนดังมาแต่ไกล บรรยากาศเริ่มหนักอึ้ง ตำรวจสองนายวิ่งเข้ามาในร้าน หนึ่งในนั้นถือกุญแจมือ พระพยายามพูดบางอย่าง แต่น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ตำรวจมองหน้าหญิงสาว เธอพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า มือของพระถูกดึงไปด้านหลัง กุญแจมือคลิกเข้ากับข้อมือของเขา เสียงชัตเตอร์จากมือถือของลูกค้าในร้านเริ่มดังขึ้นทีละภาพ บรรยากาศในร้านเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความตกใจ หญิงสาวทรุดตัวลงกับพื้น สามีกอดเธอแน่นไม่พูดอะไร ฝนเริ่มตกเม็ดแรกจากฟ้า และกลิ่นดินเปียกเริ่มลอยเข้าสู่ร้านเงียบ ฮ่าฮ่าน้ำฝนไหลซึมเข้ามาตามขอบประตู พนักงานร้านรีบวิ่งไปปิดกระจกหน้าต่าง เสียงฝีเท้าของตำรวจลากพระออกจากร้าน พื้นเปียกและลื่นทำให้พระเกือบเสียหลัก หญิงสาวยังคงนั่งนิ่งใบหน้าเธอซีดเผือด สามีลูบผมเธอเบาๆพยายามปลอบใจ ลูกค้าในร้านเริ่มคุยกันเบา ฮ่าฮ่า บางคนยังถือโทรศัพท์ไว้ในมือราวกับยังไม่เชื่อในสิ่งที่เห็น เสียงสายฝนกระทบกระจกหน้าร้านดังก้อง ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างทุกคน เจ้าหน้าที่อีกคนเดินเข้ามาถามรายละเอียด หญิงสาวพยักหน้าแต่เสียงเธอเบาราวกระซิบ เขาตามฉันมาหลายวันแล้ว สามีเงยหน้าขึ้นทันที ความโกรธในดวงตาเขายิ่งชัดเจน ตำรวจขมวดคิ้วและจดคำพูดลงในสมุด บรรยากาศเงียบลงอีกครั้งมีเพียงเสียงฝนที่ยังไม่หยุด พนักงานยื่นผ้าเช็ดตัวให้หญิงสาว เธอรับมาอย่างเบามือขอบคุณเสียงแผ่ว ชายอีกคนหนึ่งในร้านเดินเข้ามาใกล้ เขาบอกว่าเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดและยินดีให้ปากคำ ตำรวจพยักหน้าอย่างพอใจ ขณะที่เพื่อนร่วมงานของเขาพาพระที่ถูกใส่กุญแจมือขึ้นรถ รถตำรวจแล่นออกไปช้า ฮ่าฮ่า ไฟแดงบนหลังคาหมุนวูบวาบผ่านหน้าร้าน ฝนยังคงตกไม่หยุด และกลิ่นของความกลัวยังคงลอยอยู่ในอากาศ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแต่สายตาแน่วแน่ เธอกระซิบกับสามีว่า หนูไม่อยากเงียบอีกต่อไปแล้ว เขาพยักหน้ามือยังจับมือเธอไว้แน่น ในสายตาเขามีทั้งความเจ็บปวดและความภูมิใจ ตำรวจหันกลับมาถามเพิ่มเติม เขาเคยพูดอะไรกับคุณก่อนหน้านี้หรือไม่ หญิงสาวสูดหายใจเข้าลึก มือเธอสั่นแต่เสียงเธอหนักแน่น เขาบอกว่าผู้หญิงต้องเชื่อฟังเขา ว่าเขาทำเพื่อบุญเพื่อธรรม ทั้งร้านนิ่งเงียบอีกครั้ง แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนจะเบาลง ชายที่เป็นพยานหลบตา เขาดูเหมือนกำลังไตร่ตรองบางอย่างในใจ หญิงสาวจับมือตัวเองแน่นขึ้น เธอพูดต่อโดยไม่หยุดหายใจ เขาไม่ใช่พระ ไม่ใช่คนที่ควรได้รับความเคารพเลย ตำรวจจดทุกคำพูด แล้วมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป จากผู้เสียหายธรรมดา เธอกลายเป็นผู้กล้าที่กล้าพูดความจริงในเงามืด ฝนข้างนอกเริ่มซา แสงแดดอ่อนๆ เริ่มลอดผ่านก้อนเมฆ ในร้านขายยากลิ่นของยากลิ่นฝนและกลิ่นความหวังเริ่มผสมกัน หญิงสาวลุกขึ้นยืน แม้ขาจะยังสั่นแต่แผ่นหลังเธอตรง ผู้คนในร้านเริ่มพยักหน้าให้เธอ ไม่มีคำพูดแต่เต็มไปด้วยการยอมรับและเคารพ เธอก้าวไปหาประตู สามีเดินเคียงข้างเธอในความเงียบสงบ เสียงฝนหยุดลง และโลกทั้งใบเหมือนหยุดหายใจไปพร้อมกัน เมื่อเท้าเธอเหยียบลงบนฟุตบาทนอกประตูร้าน น้ำฝนที่ขังอยู่ไหลออกใต้รองเท้าเป็นทางยาว ท้องฟ้าเริ่มเปิด ลำแสงบางเบาส่องผ่านเมฆสีเทา หญิงสาวสูดหายใจเข้าลึก กลิ่นดินเปียกและไอน้ำร้อนจากพื้นทำให้เธอรู้สึกมีชีวิตอีกครั้ง รถยนต์แล่นผ่านอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เสียงล้อบดกับน้ำถนนดังแผ่วราวกับฉากในฝัน สามีหันมามองเธอ เขาไม่ได้พูดอะไรแต่สายตาเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น มือของเขายังจับมือเธอไว้แน่น เหมือนจะบอกว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว เธอมองตรงไปข้างหน้า ถนนยาวเหยียดเปียกชื้นทอดยาวราวกับเส้นทางชีวิตที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ หลังจากความเงียบอันยาวนาน เธอก็พูดเบาๆ ว่า ถึงเวลาที่ต้องบอกความจริงทั้งหมดแล้ว สามีพยักหน้า พร้อมก้าวเดินไปเคียงข้างเธอในทุกคำสารภาพ รถตำรวจยังคงแล่นห่างออกไป แต่ในใจของหญิงสาวเสียงโซ่ตรวนยังดังก้องไม่จางหาย เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ และบางอย่างที่น่ากลัวยิ่งกว่ากำลังรอเธออยู่ข้างหน้า แต่ครั้งนี้ เธอจะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป ฝีเท้าของเธอหนักแน่นขึ้น ทุกย่างก้าวเหมือนปลดปล่อยเงามืดที่เคยก่อนแน่นในหัวใจ เสียงจากรถบนถนนค่อยๆกลายเป็นเสียงพื้นหลัง แต่เสียงในใจเธอกลับชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย เธอหยุดอยู่หน้าสถานีตำรวจ ป้ายสนิมเก่าๆสะท้อนแสงแดดอ่อนๆจากฟ้าเบื้องบน เธอกำมือแน่นสูดลมหายใจ ก่อนจะก้าวขาเข้าไปในประตูนั้น เจ้าหน้าที่หญิงที่เคาน์เตอร์เงยหน้าขึ้นมอง สีหน้าสงบแต่สายตาสอดแทรกด้วยความสงสัย หญิงสาวเอ่ยช้า ฮ่าฮ่าฉันมีเรื่องจะเล่าเรื่องที่ต้องถูกบันทึกไว้ สามีวางมือเบาๆบนหลังเธอ ให้กำลังใจเงียบๆไม่ต้องมีคำพูดใด เจ้าหน้าที่เชิญเธอนั่ง เปิดแฟ้มใหม่บนโต๊ะก่อนหยิบปากกาขึ้นมา หญิงสาวหลับตาเพียงเสี้ยววินาที ความทรงจำเก่าๆพุ่งกลับมาเหมือนภาพยนตร์ที่เล่นเร็วเกินไป เสียงสวดเสียงขู่เสียงที่เธอเคยเก็บไว้ในความเงียบ วันนี้จะถูกปล่อยออกมาทีละคำทีละบาดแผล เธอลืมตา และเริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยน้ำเสียงที่ไม่สั่นอีกต่อไป เสียงปากกาขีดเขียนลงบนกระดาษดังเบา ฮ่าฮ่าทุกคำพูดของเธอถูกบันทึกไว้อย่างเงียบงันแต่หนักแน่น เธอเล่าเรื่องวันที่เขาเดินเข้ามาในชีวิต ในคราบของผู้มีศีลธรรม ผู้ทรงศรัทธาผู้สอนธรรมะ เธอเล่าถึงคำพูดที่แฝงด้วยคำสั่ง การจ้องมองที่ไม่ใช่สายตาแห่งเมตตา เจ้าหน้าที่หญิงขมวดคิ้ว เสียงปากกาชะงักชั่วครู่เมื่อเธอพูดถึงเหตุการณ์ในห้องทำวัด หญิงสาวยังคงเล่าอย่างมั่นคง น้ำเสียงเธอไม่ได้แข็งกระด้างแต่เต็มไปด้วยความจริง เจ้าหน้าที่ชายอีกคนเข้ามานั่งร่วมโต๊ะ เขาไม่พูดอะไรแค่ฟังเงียบ ฮ่าฮ่าดวงตาของเขามองหญิงสาวด้วยความเคารพ ราวกับรับรู้ถึงความกล้าหาญที่เธอแบกมาในทุกถ้อยคำ หญิงสาวเปิดกระเป๋าหยิบซองเอกสารยับยับออกมา ข้างในมีภาพถ่ายข้อความและเบอร์โทรศัพท์ของผู้หญิงอีกหลายคน ฉันไม่ใช่คนเดียว เสียงเธอสั่นเพียงเล็กน้อยแต่น้ำเสียงหนักแน่น เจ้าหน้าที่มองภาพถ่ายเหล่านั้น สีหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนไปเป็นความจริงจังและระมัดระวัง เจ้าหน้าที่หญิงหันไปมองเพื่อนร่วมงาน สายตาพวกเขาสบกันโดยไม่ต้องพูด หญิงสาวรู้นี่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าเธอมากนัก เจ้าหน้าที่ชายวางแฟ้มลงช้า ฮ่าฮ่า เขาพิงพนักเก้าอี้ดวงตายังคงจับจ้องภาพถ่ายในมือ คุณรู้ไหมว่าผู้หญิงในรูปเหล่านี้อยู่ที่ไหนตอนนี้ เขาถาม หญิงสาวพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เธอเปิดโทรศัพท์แสดงรายชื่อและข้อความที่เก็บไว้มานาน บางคนกลัวบางคนหนี แต่พวกเธอพร้อมจะพูดถ้ามีใครกล้าพอฟัง เจ้าหน้าที่หญิงจดชื่อทั้งหมดลงในรายงาน น้ำเสียงของเธอเริ่มเปลี่ยนไปเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สามีของหญิงสาวนั่งเงียบ มือของเขายังคงจับมือเธอไว้แน่นไม่เคยปล่อย คุณทำถูกแล้วที่มาวันนี้ เจ้าหน้าที่หญิงพูด เรื่องนี้จะไม่เงียบอีกต่อไป หญิงสาวมองออกไปนอกหน้าต่าง เมฆดำได้จางหายแสงแดดเริ่มอาบท้องฟ้าอีกครั้ง เธอไม่เคยรู้สึกเบาขนาดนี้มาก่อน ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดหายไปแต่เพราะมันไม่ใช่ความลับอีกต่อไป ประตูห้องสอบสวนเปิดออก เจ้าหน้าที่อาวุโสเดินเข้ามาพร้อมแฟ้มในมือ เขาหยุดมองหญิงสาวครู่หนึ่ง แล้วพูดเพียงสั้นๆด้วยน้ำเสียงเรียบ เราจะเริ่มการสืบสวนทันที หัวใจของหญิงสาวเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความหวังที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิต เจ้าหน้าที่อาวุโสเลื่อนเก้าอี้มานั่งตรงข้าม เปิดแฟ้มที่เต็มไปด้วยเอกสารรายงานเก่า ฮ่าฮ่า ชื่อของเขาปรากฏในหลายกรณี เขาพูดขณะพลิกหน้า แต่ไม่เคยมีใครยืนยันจนวันนี้ หญิงสาวเงียบ แต่ดวงตาเธอแสดงความชัดเจนยิ่งกว่าคำพูดใด เจ้าหน้าที่วางเอกสารแผ่นหนึ่งไว้ตรงหน้าเธอ เป็นภาพถ่ายของพระรูปนั้นกำลังยืนท่ามกลางกลุ่มคน คุณแน่ใจไหมว่าเขาคือคนเดียวกัน เธอมองภาพนั้นนานหลายวินาที ทุกความทรงจำหลั่งกลับมาเหมือนน้ำหลาก ใช่ เธอตอบแน่น เขาไม่เคยเปลี่ยนสายตา เจ้าหน้าที่อาวุโสพยักหน้า ก่อนจะวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เขากดเบอร์หมายเลขภายใน น้ำเสียงเขานิ่งแต่เฉียบขาด เตรียมทีมสืบสวน เรามีผู้เสียหายและพยาน ในห้องสอบสวนเงียบลงอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยพลัง หญิงสาวหันไปมองสามีของเธอ เขาส่งรอยยิ้มบางๆที่เธอไม่เคยเห็นในช่วงที่ผ่านมา เป็นรอยยิ้มของคนที่เชื่อว่า ทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ควรจะเป็น หญิงสาวหายใจเข้าช้า ฮ่าฮ่า เหมือนปลดล็อกบางอย่างในอกที่เคยแน่นมานาน เจ้าหน้าที่เริ่มรวบรวมหลักฐาน เสียงพิมพ์จากคีย์บอร์ดดังต่อเนื่องเหมือนเครื่องจักรแห่งความยุติธรรมที่เริ่มเดิน บรรยากาศในห้องสอบสวนไม่อึดอัดอีกต่อไป มันเต็มไปด้วยความตั้งใจความเงียบที่มีความหมาย หญิงสาวเปิดข้อความเสียงในโทรศัพท์ เสียงของหญิงอีกคนหนึ่งดังขึ้นเบาแต่สั่นเครือ หนูไม่รู้จะไปไหน เขาบอกว่าหนูเป็นบาปที่ต้องแก้ด้วยการอยู่ใกล้เขา เจ้าหน้าที่หยุดฟังทุกคำ ชายหนุ่มที่เป็นสามีเงยหน้าขึ้นมองด้วยความตกตะลึง หญิงสาวเลื่อนหน้าจอไปอีก คลิปวิดีโอสั้นๆปรากฏขึ้น เป็นภาพภายในห้องสวดเงาเมื่อสลัวเสียงของพระรูปนั้นกำลังสั่งสอน แต่น้ำเสียงกลับเต็มไปด้วยความเย็นชา ใครไม่เชื่อฟังก็คือผู้ขวางธรรมะ เจ้าหน้าที่อาวุโสชะงัก เขาหรี่ตาแล้วพูดชัดเจน พฤติกรรมนี้ไม่ใช่แค่ผิดศีลแต่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง หญิงสาวก้มหน้าเล็กน้อย แต่ในใจเธอกำลังลุกไหม้ด้วยแรงของความจริง ไม่มีบทสวดไหนจะหยุดเสียงของเธอได้อีกแล้ว เจ้าหน้าที่หญิงเดินไปที่กระดานข้อมูล หยิบเข็มหมุดสีแดงมาปักลงบนแผนที่ นี่คือวัดที่เขาอยู่ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา เธอกล่าว ทุกพื้นที่มีรายงานพฤติกรรมที่น่าสงสัย แต่ไม่มีใครกล้าแจ้งความ หญิงสาวมองจุดสีแดงบนแผนที่ มันกระจายออกเหมือนรอยแผลเป็นบนผิวหนังที่ยังไม่หายดี แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน สามีถามด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แข็ง เจ้าหน้าที่อาวุโสหันมามอง เขาถูกควบคุมตัวแล้วจากเหตุการณ์ที่ร้านยา แต่ถ้าเราจะดำเนินคดีฐานล่วงละเมิดและหลอกลวง เราต้องได้พยานมากกว่านี้ หญิงสาวหยิบสมุดเล่มเล็กออกจากกระเป๋า ในนั้นมีรายชื่อเบอร์โทรและวันเวลาที่เธอรวบรวมมานานหลายเดือน เธอส่งให้เจ้าหน้าที่โดยไม่มีคำพูด เพียงแต่สบตาอย่างหนักแน่น เจ้าหน้าที่เปิดดูช้า ฮ่าฮ่าใบหน้าที่เคร่งขรึมเริ่มแสดงความประหลาดใจ คุณทำสิ่งนี้คนเดียวหรือ เธอพยักหน้า ไม่มีใครอยากฟังในตอนนั้น แต่ตอนนี้พวกเขาพร้อมจะพูดแล้ว เจ้าหน้าที่หญิงรับสมุดไว้ในมือ เธอกวาดสายตามองทีละหน้าอย่างระมัดระวัง รายชื่อทั้งหมดนี้ เธอเอ่ยเบา ฮ่าฮ่าบางคนเราเคยได้ยินชื่อแต่ไม่เคยมีใครกล้าออกมา เจ้าหน้าที่อาวุโสปิดแฟ้มลง เสียงดังปึกนั้นเหมือนเป็นสัญญาณเริ่มต้นของบางอย่างที่ใหญ่มากกว่าคดีทั่วไป เราจะส่งหมายเรียกผู้เสียหายทั้งหมดที่ระบุไว้ และเตรียมเจ้าหน้าที่คุ้มครองทันที หญิงสาวพยักหน้า แต่ดวงตาเธอยังคงจ้องไปยังแผนที่บนผนัง จุดสีแดงเหล่านั้น แต่ละจุดคือหนึ่งชีวิตที่เคยเงียบหนึ่งความเจ็บปวดที่ไม่มีเสียง เธอเอ่ยช้า ฮ่าฮ่าเขาใช้ความศรัทธาเป็นเกราะ ใช้ผ้าเหลืองเป็นทางหนี สามีของเธอหันมามอง น้ำเสียงเขาหนักแน่น แต่นั่นจะไม่ปกป้องเขาได้อีกต่อไป เจ้าหน้าที่เริ่มเคลื่อนเอกสาร เสียงถ่ายเอกสารเครื่องปริ้นและการโทรประสานงานดังต่อเนื่อง ภายในห้องสอบสวนที่เคยเงียบงัน ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยพลังของการเริ่มต้นสืบสวนที่แท้จริง หญิงสาวยืดตัวตรง หัวใจของเธอเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความมั่นคงที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนในชีวิต เจ้าหน้าที่หญิงหันกลับมามองหญิงสาว แววตาเธอเต็มไปด้วยความเคารพ คุณไม่ได้แค่ช่วยตัวเอง เธอกล่าวช้า ฮ่าฮ่าคุณกำลังช่วยผู้หญิงอีกหลายคนที่ยังไม่กล้าแม้แต่จะพูดชื่อเขา หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบเสียงเบาแต่หนักแน่น ไม่มีใครควรถูกทำให้เงียบด้วยความกลัวหรือศรัทธาที่ถูกบิดเบือน สามีของเธอพยักหน้า มือเขากุมมือเธอไว้แน่นกว่าที่เคยเป็นกำลังใจเงียบๆที่ไม่ต้องเอ่ยคำ เสียงโทรศัพท์ภายในดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าหน้าที่อาวุโสหยิบขึ้นรับก่อนจะกล่าวสั้น ฮ่าฮ่า เราได้ภาพกล้องวงจรปิดจากร้านยาแล้ว พฤติกรรมของเขาชัดเจนและไม่อาจปฏิเสธได้ หญิงสาวหลับตา ภาพเหตุการณ์เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนยังคงชัดเจนในหัว แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฝันร้ายที่ต้องเก็บเงียบอีกต่อไป เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากนอกห้อง เจ้าหน้าที่สืบสวนพิเศษเดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารปึกใหญ่ เขาวางลงบนโต๊ะตรงหน้าหญิงสาว เปิดหน้าแรกออกเป็นรายงานคดีพฤติกรรมที่คล้ายกันในหลายจังหวัด เรากำลังต่อจิ๊กซอว์เขาพูด และคุณคือชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ หญิงสาวมองไปยังแฟ้ม และในขณะที่เธออ่านชื่อผู้เสียหายแต่ละคน เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่คดีของเธออีกต่อไป มันคือเสียงของคนที่เคยถูกกลบกำลังจะถูกปลุกขึ้นพร้อมกัน เสียงพลิกหน้ากระดาษดังเบาๆแต่หนักแน่นในใจของทุกคนที่อยู่ในห้อง ชื่อแล้วชื่อเล่าปรากฏตรงหน้า บางชื่อเธอจำได้บางชื่อไม่เคยได้ยิน แต่ทุกชื่อมีบางอย่างร่วมกัน ความเจ็บปวดที่ถูกฝังในความเงียบ เจ้าหน้าที่สืบสวนชายเลื่อนแฟ้มให้หญิงสาว หากคุณรู้จักใครในนี้ เราอยากเชิญพวกเขามาให้ปากคำ หญิงสาวชี้ไปยังชื่อหนึ่ง คนนี้เธอเคยร้องไห้ต่อหน้าฉันแต่ไม่กล้าบอกแม้แต่แม่ของตัวเอง เจ้าหน้าที่จดข้อมูลไว้ทันที ขณะเดียวกันเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้น ส่งข้อความเสียงไปยังหน่วยงานคุ้มครองพยาน เตรียมเจ้าหน้าที่หญิงอีกหนึ่งชุด เราต้องเริ่มคุยกับผู้เสียหายทันทีภายในคืนนี้ บรรยากาศในห้องสอบสวนเงียบลง แต่เป็นความเงียบที่อัดแน่นด้วยความเร่งรีบและตั้งใจ หญิงสาวพิงเก้าอี้เบา ฮ่าฮ่า เธอรู้สึกอ่อนล้าแต่ภายในเต็มไปด้วยแรงที่กำลังเติบโต เธอไม่เคยคิดว่าความกล้าที่เริ่มจากเพียงคำพูดเดียว จะกลายเป็นคลื่นที่เริ่มเขย่ารากของสิ่งที่คนทั้งเมืองเคยเชื่อ เจ้าหน้าที่หญิงหันไปปิดไฟบางดวง แสงไฟในห้องลดลงเหลือเพียงแสงสีอุ่นตรงกลางโต๊ะ คืนนี้จะยาวนาน เธอกล่าวเบา ฮ่าฮ่า แต่เชื่อเธอมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความยุติธรรมที่แท้จริง หญิงสาวพยักหน้า และในแสงไฟสลัวนั้นใบหน้าเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันไม่ใช่ใบหน้าของผู้เสียหาย แต่มันคือใบหน้าของคนที่ลุกขึ้น และไม่มีวันยอมเงียบอีกแล้ว เจ้าหน้าที่เปิดโน้ตบุ๊กขึ้น หน้าจอแสดงข้อมูลที่ถูกรวบรวมจากแหล่งต่าง ฮ่าฮ่า ทั้งบทสวดที่ถูกใช้บิดเบือน ทั้งคำเทศที่แฝงคำขู่ และรายงานพฤติกรรมจากชาวบ้านในพื้นที่ห่างไกล หญิงสาวก้มมองหน้าจอนั้น แม้หลายคำจะคุ้นเคยแต่เมื่อเห็นมันถูกรวบรวมอยู่ตรงหน้า เธอรู้สึกเหมือนความจริงที่เคยไร้เสียงกำลังจะพูดแทนเธอได้ในที่สุด เจ้าหน้าที่หญิงเลื่อนภาพกล้องวงจรปิด คลิปจากหน้าร้านยาเริ่มเล่นแบบเงียบ ฮ่าฮ่า พระรูปนั้นยืนอยู่ใกล้ประตู แขนเหยียดไปคว้าไหล่เธอ ใบหน้าของเขานิ่งสงบแต่ในแววตาเต็มไปด้วยอำนาจที่น่ากลัว เธอเม้มริมฝีปาก แม้รู้ว่าคลิปนั้นคือหลักฐานสำคัญแต่ก็ยังทำให้ขนลุก สามีหันมามองเธอ เขารู้ดีว่าความกลัวในอดีตยังคงตามหลอกหลอน แต่เขาก็รู้เช่นกันว่าเธอเลือกจะไม่หนีอีกแล้ว เจ้าหน้าที่สืบสวนยื่นกระดาษมาแผ่นหนึ่ง นี่คือรายชื่อสื่อมวลชนอิสระที่เคยได้รับเบาะแสเกี่ยวกับคดีนี้ แต่ไม่เคยกล้านำเสนอ หญิงสาวมองชื่อเหล่านั้น บางคนเธอเคยติดต่อไปแล้ว แต่ไม่ได้รับคำตอบ บางคนเคยรับปากแต่เงียบหาย ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม เธอพูดช้า ฮ่าฮ่า พวกเขาจะต้องฟัง เพราะเรามีมากกว่าแค่เสียงเดียวแล้ว เจ้าหน้าที่พยักหน้า แผนการเริ่มถูกวางทีละขั้นอย่างเป็นระบบ การเรียกสอบพยาน การประสานหน่วยงานสื่อ การปกป้องผู้หญิงที่ยังคงกลัว หญิงสาวหลับตา ลมหายใจของเธอมั่นคง และในความเงียบของห้องเล็กนั้น คลื่นลูกแรกของความเปลี่ยนแปลงกำลังถูกปล่อยออกไป แผ่นกระดาษถูกเก็บใส่แฟ้มอย่างระมัดระวัง เจ้าหน้าที่หญิงปิดฝาโน้ตบุ๊กก่อนหันมาสบตาหญิงสาวอีกครั้ง คุณจะได้รับการคุ้มครองตลอดกระบวนการ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ เราจะจัดการให้ทันที หญิงสาวพยักหน้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า แม้เธอจะไม่ใช่คนเดิมที่หวาดกลัวเหมือนเมื่อเช้า แต่เธอก็รู้ว่าความกล้ายังคงต้องการการปกป้อง เจ้าหน้าที่อาวุโสวางแผนผังคดีไว้ตรงกลางโต๊ะ เส้นเชื่อมโยงจากพระรูปนั้นพาดผ่านรายชื่อบุคคลอื่น บางชื่อคือคนในวัด บางชื่อคือผู้บริจาครายใหญ่ และบางชื่อเป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานที่ควรปกป้องประชาชน หญิงสาวมองแผนผังนั้น มันซับซ้อนกว่าที่เธอคิด นี่ไม่ใช่แค่คดีของพระคนหนึ่ง แต่มันคือเครือข่ายที่ใช้ศรัทธาเป็นกำแพงลวงตา ทุกการพูดของคุณช่วยเราเปิดประตู ไปสู่บางอย่างที่ซ่อนอยู่มานาน เจ้าหน้าที่สืบสวนพูด เสียงฝีเท้าดังขึ้นนอกห้อง มีใครบางคนมาเคาะประตูเบาๆก่อนเปิดเข้ามา เป็นหญิงวัยกลางคนสวมเสื้อคลุมยาว เธอเดินเข้ามาอย่างลังเลสายตาเต็มไปด้วยความกังวล หญิงสาวลุกขึ้นทันที เธอจำใบหน้านั้นได้ พี่รุธ หญิงคนนั้นพยักหน้าน้ำตาคลอ เธอเดินมากุมมือหญิงสาวไว้แน่นราวกับกำลังยึดไว้กับความกล้า ฉันเห็นข่าวแล้วฉันตัดสินใจว่าจะไม่อยู่เงียบอีกต่อไป เจ้าหน้าที่มองทั้งสองคน และเขารู้ทันทีว่าประตูอีกบานได้ถูกเปิดแล้ว หนึ่งเสียงกำลังกลายเป็นสอง และเสียงที่เคยถูกกลบกำลังเริ่มดังก้องทั่วกำแพงแห่งความกลัว หญิงสาวจับมือพี่รุธแน่นขึ้น ความสั่นไหวในดวงตาทั้งสองมีทั้งความกลัวและความหวัง เจ้าหน้าที่หญิงเลื่อนเก้าอี้ให้นั่ง พี่รุธทรุดตัวลงอย่างช้า ฮ่าฮ่า มือยังคงกุมกันไว้ราวกับไม่อยากให้ใครต้องเดินลำพังอีก ฉันเคยคิดว่าฉันผิดเอง พี่รุธเอ่ยเสียงแผ่ว ผิดที่ไม่พูด ผิดที่เงียบ ผิดที่เคยเชื่อว่าเขาศักดิ์สิทธิ์ หญิงสาวมองพี่รุธด้วยแววตาอ่อนโยน แต่วันนี้เรากำลังแก้สิ่งนั้น เราพูดและเราจะไม่หยุด เจ้าหน้าที่เริ่มจดคำให้การ ทุกคำพูดกลายเป็นหมุดหมายในแผนที่ของความจริง บรรยากาศในห้องไม่เคร่งเครียดอีกต่อไป มันเหมือนห้องแห่งความกล้า อีกไม่กี่นาทีต่อมา เสียงโทรศัพท์เจ้าหน้าที่ดังขึ้น เขารับสายรับฟังแล้วเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดว่า เราพบพยานอีกคนหนึ่งแล้ว และเขาบอกว่าเขามีวิดีโอที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ สายตาทุกคู่หันไปมองเจ้าหน้าที่คนนั้น หญิงสาวหันไปสบตาพี่รุธ และในแววตาทั้งสองคือความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าครั้งไหน บางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้กำลังถูกเปิดเผย และคลื่นความจริงกำลังขยายตัวเกินกว่าที่ใครจะหยุดได้ ประตูห้องสอบสวนเปิดออกอีกครั้ง ชายวัยกลางคนก้าวเข้ามาพร้อมกระเป๋าสะพายเล็กใบหนึ่ง เขาไม่ได้พูดอะไรมากแค่พยักหน้าเล็กน้อยแล้ว นั่งลงตรงข้ามเจ้าหน้าที่ เขาหยิบแฟลชไดรฟ์ออกมา มือสั่นเล็กน้อยขณะวางลงบนโต๊ะ ผมเคยเป็นช่างกล้องของวัดนั้น เสียงของเขาหนักแน่นแม้แฝงด้วยความเศร้า คลิปพวกนี้ผมไม่เคยกล้าปล่อยให้ใครเห็น แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าความเงียบของผมมันทำร้ายคนบริสุทธิ์ หญิงสาวมองแฟลชไดรฟ์เหมือนมันหนักกว่าที่ควรจะเป็น เจ้าหน้าที่เสียบเข้าเครื่อง ภาพบนหน้าจอเริ่มปรากฏ เสียงบทสวดดังแผ่วเบาในพื้นหลัง แต่ภาพที่เห็นกลับต่างจากคำสอนที่เคยรู้จัก มันเต็มไปด้วยสายตาที่หลบกล้อง ท่าทางที่รีบร้อน และหญิงสาวคนแล้วคนเล่าที่ดูไม่สมัครใจ พี่รุธหลับตาลง หยดน้ำตาเธอไหลลงมาเงียบ ฮ่าฮ่าแต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความอ่อนแอ แต่เพราะรู้ว่าความจริงกำลังมีที่ยืน เจ้าหน้าที่พยักหน้าให้กัน พยานหลักฐานทั้งหมดเพียงพอสำหรับออกหมายจับ หญิงสาวหันไปมองหน้าต่าง แสงแดดยามเย็นสาดส่องเข้ามาอ่อน ฮ่าฮ่ามันไม่ร้อนแรง แต่มันอบอุ่น วันนี้เธอได้พูด วันนี้เธอไม่ต้องวิ่งหนี และวันนี้เธอไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไป เธอยิ้มบาง ฮ่าฮ่าในใจเธอรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่จุดจบของความเจ็บปวด แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความยุติธรรม